สื่อธรรมส่องใจ
ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับณพระเวฬุวันวิหารพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เหล่าภิกษุผู้เคารพนอบน้อมขณะนั้นเหล่าภิกษุได้สนทนากันถึงเรื่องของพระเทวทัตผู้เคยมีลาภสักการะมากมายแต่ด้วยความโลภ และโทสะลาภสักการะเหล่านั้นก็สูญสิ้นไปในที่สุดพระพุทธองค์เสด็จมา และตรัสถามว่าพวกเธอสนทนากันเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระพุทธองค์ตรัสว่ามิใช่เพียงในชาตินี้เท่านั้นแม้ในอดีตพระเทวทัตก็เคยเสื่อมลาภเพราะความโลภเช่นนี้ในอดีตกาลณเมืองพาราณสีพระเจ้าธนัญชัยทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์โปรดสัตว์เลี้ยงและให้ความเมตตาต่อทุกชีวิตหนึ่งในสัตว์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานมากที่สุดคือวานรเผือกสองพี่น้องได้แก่ราธะผู้พี่ผู้สุขุมรอบคอบ และโปธปาทะผู้น้องที่มีจิตใจร้อนแรง และมักแสดงออกตามอารมณ์วารสองพี่น้องถูกจับโดยพรานป่าผู้ชาญฉลาด และนำมาถวายพระราชาพระองค์หลงไหลในรูปลักษณ์อันงดงามของวานรทั้งสองจึงเลี้ยงดูอย่างดีในกรงทองคำให้อาหารเลิศรสเช่นข้าวตอกคลุกน้ำผึ้ง และน้ำผสมน้ำตาลกรวดลาภสักการะของพวกมันจึงยิ่งใหญ่เกินกว่าสัตว์ใดในวัง วานรทั้งสองเป็นที่รักของผู้คนในราชสำนัก และได้รับการยกย่องอย่างสูงจนกระทั่งวันหนึ่งการพาหุวานรผู้มาทีหลังพรานป่าคนหนึ่งนำวานรตัวใหม่มาถวายพระราชามันเป็นลิงดำตัวใหญ่ชื่อว่าการพาหุด้วยรูปร่างอันกำยำและพฤติกรรมที่ดูน่าเกรงขามมันกลายเป็นที่โปรดปรานของพระราชาในทันทีลาภสักการะที่เคยมอบให้วานรเผือกสองพี่น้องกลับถูกยกให้การพาหุแทนวานรเผือกทั้งสองเริ่มถูกละเลยโดยเฉพาะโปธปาทะผู้ไม่อาจทนเห็นสภาพนี้ได้วันหนึ่งขณะโปธปาทานั่งจ้องการพาหุที่กำลังรับอาหารอย่างเอร็ดอร่อย เขาพูดขึ้นด้วยเสียงขมขื่นว่าพี่ราธะดูสิข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งที่เคยเป็นของเราบัดนี้กลับตกไปอยู่ในมือของเจ้าลิงดำลามกนั่นเราจะทนอยู่ที่นี่ไปทำไมมาเถิดพี่เรากลับป่าไปใช้ชีวิตอิสระดีกว่า ราธะมองน้องชายด้วยความเห็นใจ และกล่าวอย่างสงบว่าน้องรักโลกนี้ไม่มีสิ่งใดแน่นอนลาภ และยศย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเจ้าอย่าเศร้าโศกเลยโปธปาทาส่ายหน้าและกล่าวอย่างหนักแน่นว่าแต่พี่ ข้าไม่อาจทนเห็นมันลำพองใจเช่นนี้ได้ทำอย่างไรเราจึงจะได้เห็นมันถูกขับไล่ออกจากราชวัง ราธายิ้มเล็กน้อย และตอบว่าโปธปาทาเจ้าจงอดทนเถิดการพาหูนั่นไม่อาจซ่อนนิสัยแท้จริงของมันได้นานหรอก มันจะทำลายตัวเองในที่สุดเป็นจริงดั่งคำราธากล่าวหลังจากนั้นไม่กี่วันการพาหุ เริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวมันกระดิกหูกลอกตา และทำเสียงน่ากลัวต่อหน้าพระราชกุมารตัวน้อยในวังพระกุมารหวาดกลัว และส่งเสียงร้องด้วยความตกใจข่าวนี้ถึงพระราชาในไม่ช้า พระองค์ทรงกริ้วและรับสั่งให้ขับไล่การพาหุออกจากวังทันที เมื่อการพาหุถูกขับไล่ลาภสักการะที่เคยเสื่อมถอยของวานรเผือกทั้งสองกลับคืนมาอีกครั้งโปธปาทายิ้มอย่างมีความสุข และกล่าวกับราธาว่าพี่ราธะเจ้าพูดถูกสุดท้ายแล้วสิ่งใดที่ไม่ใช่ของแท้ย่อมไม่ยั่งยืนราธาตอบด้วยเสียงนุ่มนวลโปธปาทาความริษยาไม่เคยนำความสุขมาให้เราควรยอมรับธรรมชาติของโลก และดำเนินชีวิตด้วยความสงบ พระพุทธองค์ทรงสรุปนิทานนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าโลกธรรม8ประการลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญ นินทา ย่อมเกิดขึ้นและดับไปไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืน ดังนั้นพึงเจริญปัญญา และดำรงตนในความสงบเถิด พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาติกว่า ลิงการพาหุในครั้งนั้นได้เป็น พระเทวทัต วานรโปธปาทะในครั้งนั้นได้เป็น พระอานนท์ ส่วนวานราธะในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แล